บ่จำกัดรูปร่างหน้าตา ห้ามงามเกินผู้ประกาศก็แล้วกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ได้โอกาสพามาเบิงหาดโรโดสตอนที่เขาเจ้าเอาห่มลง ว่ามันสิแตกต่างจากที่โล่งโจ้งจั่งใด มื้อนี้สิประกาศรับสมัครงานเด้อ ออฟฟิศสิเปิดมื้ออื่นว่าซั่นว่า ผู้ใดอยากเฮ็ดงานก็มาเด้อ เป็นงานบริการทางการแพทย์ เป็นผู้ให้บริการทางการแพทย์ต้องเป็นคนที่มีความแข็งแรงสุขภาพดี แล้วก็บริการทางการแพทย์มีจิตใจที่ดีงามปุ้ย เดี๋ยวสิบอกคุณสมบัติตอนท้าย นี่คือสภาพห่มที่เพิ่นมากางห่มกับเตียง Γεια σας. Τι κάνετε; <laughs> Καλά, καλά. Καλά. โอ้ μπράβο. Καλή σεζόν. นี่คือสภาพห่มสภาพเตียงหน้าร้อนมาแล้ว Welcome to summertime. เตียงคู่ เออ ได้กลิ่นอายของหน้าร้อน มาตรวจงาน มาตรวจงาน มึงพนักงานเอาห่มลง เอาเตียงลงเรียบร้อยปะ Καλά εσύ; Καλή σεζόν. Γεια σας.
Hello.
Hello. Τι κάνεις; Τι κάνεις; Δουλεύει. ดูนี่ผลงาน เอซิกานี่ออล่ะโปโป คนนี้คนทำงานนี่คนทำงาน สวัสดีค่ะ เขาทำงานเอาล่มลงเนี่ยเอาเอาวิธีการการนี่การนี่พูดน่ะ มาจากไหนมาจากปากีสถาน มาที่กรีก ในงานส่วนที่คนกรีกไม่ทำเขาก็จ้างคนร่มก็จ้างแรงงานต่างด้าวคือเขาอพยพมามาอยู่ต่างประเทศ มาอยู่ยุโรปโอ้ถมถมถม นี่แหละก็อาศัยปากีสถานนี่แหละช่วยงาน ทั้งหมดนี้เขาทำ <laughs> ช่วยกันทำ ก็มีคนกรีกคนหนึ่งทำอยู่ป้า marriage one week แต่เลฟเตลอันนี้เป็นร่ม ฮะ ไม่ใช่ร่มสุดท้ายเป็นล็อกสุดท้ายแล้วที่เขาจะทำ พรุ่งนี้จะเปิดทำการ ออฟฟิศจะเปิดพรุ่งนี้ Welcome to our office.
หาดนี้เพิ่นอยู่ใกล้โรงแรมใกล้เมืองคนก็สิลงมานั่งหลาย ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิมานอนอยู่หาดนี้แล้วก็เพิ่นก็สิไปหาดอื่นสองสามมื้อผู้บ่ค่อยเคยมาเพิ่นก็มาลงละหาดนี้ละก่อน ผู้มาดูก็มาหาดนี้มื้อหนึ่งสองมื้อก็ไปหาดอื่นก็กลับมาหาดนี้ใหม่ มันสิมีร่มหุบได้กับร่มหุบบ่ได้ร่มหุบได้ก็ต้องหุบหาเที่ยลมมาตี ตีฮ่มแตกก็มี ตีฮ่มพังก็มี ฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นทะเล ฝั่งนี้เป็นโรงแรม โดดย่อยลงมาเป็นทะเลเลยวันเถาะฮ่มก็สิมีแตกต่างกันไปแล้วแต่เจ้าของฮ่มสิออกแบบเมืองฮ่มนี่หลายปีแล้วเด้นี่ เอาหวายมาสานดัดกับเหล็กโครงเหล็กแต่ว่าเอาหวายมาสานก็เก่าแก่แล้ว นี่ฮ่มโครงเหล็กโครงเหล็กแต่ว่าสานหวายโอ้อันนี้หลายปีเก่าแก่แล้วคันทรีคันทรีว่าคันทรีซะน้อยอย่าสว่าบ้านนอกเถาะเบิ่งชายหาดชายหาดโรโดสคือหาดทะเลไทยบ่นี่ก็เตียงมานอนเพิ่นก็สิมานักท่องเที่ยวก็สิมาจ่ายค่าเตียงก็สินอนได้เบิดมื้อเบิดเว็นสิมานอนสิอาบพลิกซ้ายพลิกขวานี่ล่ะปีนหน้าปีนหลังก็อยู่นี่ล่ะหน้าร้อนก็เป็นโอกาสดีของคนอยู่นี่ได้มาว่ายน้ำมาอาบแดดมาเล่นกีฬามาตีเทนนิสชายหาด บางคนก็เตรียมเฮ็ดงานโรงแรมก็เตรียมเปิด เดี๋ยวตอนท้ายจะประกาศรับสมัครงาน ประกาศรับสมัครงานออฟฟิศกำลังเปิด รับสมัครผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้หนึ่งไม่จำกัดเพศสองไม่จำกัดวัยสามรักการเดินทางสันเจ้ามักเดินทางละมาเลยสี่ชอบสายลมและแสงแดดห้ามนุษยสัมพันธ์ดีเว้าเป็นบ่เว้าเป็นหรือบ่เว้าเป็นก็ยิ้มไว้ก่อนยิ้มจนแขวแห้งเลยหกพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ถ้าพูดไม่ได้ก็ต้องหน้ามึนไว้ก่อนบ่จำกัดรูปร่างหน้าตาห้ามงามเกินผู้ประกาศก็แล้วกัน เสริมต้องอึดต้องอดทนนะอดทนมากๆแลนให้หันสันมีคุณสมบัติแดนหันนี่สิพิจารณาเป็นพิเศษ <laughs> บ่หยอกซื่อๆดอก ผู้ใดผู้ใดเป็นนักวิ่งร้อยเมตรสิพิจารณาเป็นพิเศษรายได้อะแล้วแต่มันแล้วแต่โชคดีแล้วแต่ดวงไผอยากมาสมัครก็มาเด้อ <laughs> รับบ่อั้น ประกาศรับซื่อๆเด้อแต่ว่าบ่รับผิดชอบ เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้อง เว้าหยอกเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนสิเข้าหน้าร้อนแล้ว โควิดมาหลายก็ป่วง <laughs> ก็มีคนไม่กวนซั้นเดะเว้าเฮ็ดคลิปอยู่นี่ล่ะ อีกจักหน่อยนี่เราก็จะแล่แล้วนะคะ ผู้เว้านี่ก็สิแล่แล้ว เด้อ เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เด้อผู้มาสู้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ได้บ่ได้มาสำบายดอก ถ้ามีเรื่องราวอิหยังน่าสนใจก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะ อ่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงมีความสุขเด้อ อย่าสะเจ็บอย่าสะจนอย่าสะป่วย เนาะผู้ใดก็อยากได้คือกันล่ะว่า ขอให้แข็งแรงเนาะ แข็งแรงไว้ก่อน รักษาสุขภาพไว้ก่อน ผ่านช่วงยากลำบากนี่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย เราต้องรอดเราสู้ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ โรคภัยก็อย่ามาเบียดเบียน ของขี้เดียดจังไรก็อย่ามาใกล้มากาย เนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อ เป็นห่วงสุผู้สุคน โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย